ยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนเขาบอกว่าเราฟอร์มตกช่วงหลังจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
เราไปฟอร์มตกได้ยังไงเพราะอะไร
ก็ล่าสุดไปต่อยที่ใต้มาครับก็แพ้ศักดิ์สิทธิ์
ต่อยใต้ ทำไมมันยังไงมันน้ำหนักเยอะหรือยังไง
ก็ ไม่ครับหยุดนานครับ
เหรอ
ครับ
นี่เราเริ่มโตแล้วนะน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นบ้างไหม
เพิ่มครับ
ต้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้ต่อยสี่สิบสามสี่สิบสี่ครับ
ปล่อยปล่อยกิโลตอนนี้
สี่สิบห้าสี่สิบหกครับ
ก็ก็ต่อยประมาณสี่สี่โลสี่สี่โลได้ปะเห็นมีรายการแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
สี่ ครับ
เจอใครนะ
น่าจะเออภูดาวมั้ง
ภูดาวลูกสวน
ครับ
น้ำหนัก
สี่สี่โลครับ
โอ้รู้สึกว่าเขาอายุเขาอายุเยอะเรานะ
ครับ
เป็นไงเห็นเขาต่อยมาช่วงหลัง
เห็นไหมครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เขาเก่งครับ
เก่งเนาะ
ครับ
แต่ฝีมือเหมือนกัน
ครับ
ทรงคล้ายๆกันอยู่นะ
ครับ
เป็นไงเจอทรงนี้
ก็ไม่กลัว
ไม่กลัวน่าจะพอไหวอยู่
ครับ
เออเออเออปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้สิบห้า
สิบห้า
ครับ
มีผู้สาวไป
ยังครับ
ถามเรื่องแฟนทีไรมันก็จะออกทรงนี้ทุกทีเลย
ถามว่ามีแฟนยัง
วันไหนวันไหนชกวันไหน
วันที่สิบมิถุนายนครับ
สิบมิถุนาโอ้มีเวลาซ้อมเยอะมีเวลาซ้อมเยอะอยู่
ไอ้มุกพ่อมึงอะ
อ่าฝากแฟนคลับหน่อยติดตามหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็เต็มที่แน่นอนครับ
สรุปมันมีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
อ่า